อืม ช่างสู้เหมือนชีวิตเราเลย หนาวขนาดไหนก็ยังสู้ทนนะคะ อันนี้ยังไม่ได้แต่งเลยทุกคน ยังไม่ได้ตัดแต่งน้องเลย นี่ใบใบเขาเหี่ยว มันไม่มีแดดเนาะ ที่เอามาไว้ตรงนี้เพราะว่าจะได้ไฟ จะได้ความอุ่น จะความอุ่นความร้อนจากหลอดไฟนิดนึงนะคะ ถ้าไว้ตรงอื่นอ่ะมันจะไม่รอดไงทุกคน อืม ขอบคุณนะที่อยู่ด้วยกัน <laughs> สวัสดีค่ะ ช่อค่ะทุกคน โอ้ตาก็บวม ตื่นมาแล้วก็คืออัดคลิปเลยศูนย์ว่ะ ยังไม่อยากจะตื่น เพื่อนที่ทำงาน เพื่อนที่ทำงานเก่าก็โทรมานะคะ โทรมาปลุกให้ตื่น มาปลุกให้ช่อมาลบคลิป อ่า ดู ดูโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะคะ คือนางโทรมานะ วันนี้วัน วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ ดูก่อน <laughs> ทำไมฉันจำวันไม่ได้เลย ทำงานจนลืมวันลืมคืนนะคะ วันนี้วันที่หกนะคะ อ่า จันทร์อังคารพุธ วันที่หก วันที่หกกุมภานะคะ วันพฤหัสที่หกกุมภา เออ อืม จำวันไม่ได้เลย โทรมา เพื่อนโทรมาตอนหกโมง หกโมงสิบนาทีนะคะ ทุกคน โทรมาบอกให้ช่อน่ะ มาลบคลิปนะคะ ช่อบอกว่า ลบคลิปทำไม ทำไมต้องลบคลิปนะคะ นางบอกว่า ถ้าช่ออยากกลับไปทำงานที่เดิมอ่ะ ให้ช่อลบคลิปในช่อง YouTube ให้หมด ที่เกี่ยวกับที่ทำงานใหม่ วะ อะไร ช่อแบบอะไร ยังไงนะคะ ก็คือนางบอกว่า หัวหน้าน่ะ ไอ้ที่ ที่ Scandic อ่ะ เขาจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน ที่ Scandic อ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณทำงานที่ Scandic คุณจะไม่มีสิทธิ์ไปทำงานที่อื่นเลย อันนี้คือเป็นกฎของอ่าโรงแรมนี้นะคะ ช่อพูดได้เพราะว่าช่อเคยถามเขาแล้ว แล้วเขาก็บอกมานะคะ ถ้าเกิดว่ามี contract นะคะ ถ้าเกิดว่ามีสัญญางาน ไม่ว่าจะเป็นพนักงาน extra ไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำ ห้ามไปทำงานที่อื่น ซึ่งมันเหมือน มันเหมือนเป็นการเห็นแก่ตัวนะคะ เพื่อนชอบมีพี่ทิพย์อะอะพี่ทิพย์อะ เดือนหนึ่งได้งานอยู่ ได้หนึ่งเดือนแกได้งานอยู่ประมาณสามวัน แล้วแกไม่สามารถไปทำงานที่ไหนได้ด้วยนะ เพราะว่าแกได้เซ็นสัญญาเป็น timmalön ก็คือจ่ายรายชั่วโมง แต่ไม่สามารถไปทำงานที่ไหน อันนี้ในความรู้สึกของช่อคือมันเห็นแก่ตัวค่ะทุกคน คุณไม่สามารถให้งานเขาได้ คุณไม่สามารถให้งานเขาได้ คุณก็ต้องให้เขาไปหางานใหม่ อันนี้มีการขู่ มีการบอกว่า ไม่ใช่ขู่หรอก มีการพูดนะคะ บอกว่า ถ้าเกิดว่าได้ได้ใบสัญญางานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพนักงานเอ็กต้าหรือว่าพนักงานประจำ ห้ามไปทำที่อื่น แต่ว่าเดือนหนึ่งให้งานเขาแค่สามวัน แล้วค่าห้องเขาจะไม่จ่ายบอก ค่ากินอีก ในค่าลูกเขาอีก จะไม่ให้เขาไปที่อื่นเลยบอกนะคะ ช่อตอนเนี้ยอ่ะช่อพูดตรงๆเลย ช่อก็อยากจะดึงพี่เขาอะมาทำงานที่เดียวกับช่อ เพราะว่าที่ตรงเนี้ย เขาให้รายชั่วโมง วันหนึ่งอะบางวันหกชั่วโมง บางวันสี่ชั่วโมง บางวันห้าชั่วโมง แล้วที่เหลือมึงจะไปทำที่ไหนก็เรื่องของมึง เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่สามารถให้แปดชั่วโมงได้ ที่เหลือคุณ เอ่ออมรุมคานะคะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าเรายังมีแรง หรือว่าเราสามารถไปทำที่อื่นได้ อุปทิเลนะคะ แล้วแต่คุณเลยไปทำที่อื่นได้ เพื่อนชอบโทรมาบอกว่า ถ้าเกิดว่าอยากกลับมาที่ Scandic อะให้ลบคลิปที่ทำงานที่โรงแรมเนี้ยออกให้หมด ชอบบอกว่า อ่าไม่จำเป็นค่ะช่อไม่ช่อไม่อยากกลับไปอยู่แล้วนะคะ ตัวช่อเองอะช่อบอกว่าช่อไม่อยากกลับไปอยู่แล้วจะสาว ไม่ไม่เป็นไรช่อไม่ลบค่ะ คลิปช่อ <laughs> คลิปช่อช่อไม่ลบค่ะช่อไม่ช่อไม่ได้เอาแต่พวกคุณนะคะ คืองานอะตอนนี้ช่อก็มีแล้วนะคะ ไม่ได้มีแค่งานเดียวด้วย มีอยู่สองงาน เดี๋ยวต่อไปก็สามงาน อยากลงเรือค่ะ ทุกคนอยากอยากไปทำงานที่อื่นนะคะ โทรมาตอนหกโมงสิบนาทีเพื่อให้มาลบคลิป เพื่อที่เขาจะได้เอาเรากลับไปทำงานที่เดิมอ๋อบ่เป็นอย่างค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะว่าไปค่ะ เพราะว่าเราเราเคยรู้แล้ว เราเคยรู้แล้วว่าตรงนั้นมันเป็นยังไงนะคะ อันนี้ช่อมีความ อันนี้ช่อมีความรู้สึกที่โชคดีมากๆ ที่ช่อน่ะเจองานหนักที่โรงแรม Scandic มาก่อนนะคะ วันหนึ่งสามสิบสองห้อง วันหนึ่งสามสิบห้าห้อง คือช่อทำคนเดียวนะคะแปดชั่วโมงสามสิบกว่าห้อง แล้วทีเนี้ยพอเรามาเจอตรงนี้ปุ๊บ มันเป็นงานเบาไปเลยทุกคน เพราะว่าเราเคยเจองานแบบ ถุงเขาเรียกอะไรหนักๆอะค่ะ ห้องนึงมีอยู่สี่เตียง แล้วพอเรามาเจอห้องนึงแค่เตียงเดียวเงี้ย ห้องนึงสองเตียงเงี้ย แล้วเป็นห้องที่เล็ก เป็นห้องที่แบบหนึ่งห้องน้ำไม่ใช่มีหนึ่งห้องนั่งเล่นอะไรเงี้ย มันเป็น มันเป็นจากจากที่เราเคยเจอแบบใหญ่ๆแบบเนี้ยงานใหญ่ๆ แล้วเรามาเจองานตรงเนี้ยเหมือนแค่เนี้ยค่ะทุกคน ทุกครั้งที่เวลาชอบไปทำงานอะชอบจะแบบไม่คุยไม่อะไรเลยชอบรีบทำงานแล้วชอบรีบกลับมา ข้อดีข้อเสียนะคะ ข้อดีของ Scandic ก็คือได้ได้เวลาไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงาน extra หรือว่าอะไร ถ้าเกิดงานเสร็จเร็วคุณคุณก็ได้จ่ายแปดชั่วโมงนะคะ แต่ที่ที่ดีตรงที่ใหม่ก็คือ คุณได้งานแค่หกชั่วโมง ไม่ว่าคุณจะทำงานเสร็จภายในสองหรือสามชั่วโมง คุณสามารถกลับบ้านได้เลย ที่เหลือเขาก็จ่ายเต็ม อันนี้มันจะเราจะสามารถเปรียบเทียบกันได้นะคะ ว่าตรงไหนดีตรงไหนไม่ดีอะไรเงี้ย ช่อก็เลยบอกว่าเออไม่เป็นไร ช่อจะไม่ลบคลิปของช่อนะคะ แต่ถ้า อยากได้ช่อไปช่อไปช่วยได้ แต่จะให้ช่อมาลบคลิปอะช่อไม่ลบนะคะ ทุกคน มันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ราวเลยที่จะลบคลิปเพื่อกลับไปทำงาน และอย่างพอกลับไปเขาไม่ได้ให้เราเป็น fast นะคะเขาให้เราเป็นแค่พนักงาน timelön พนักงานจ่ายรายชั่วโมง ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> เจ็ดโมง เจ็ดโมงสามนาทีไหมคะ เนาะเจ็ดโมงสามนาทีนี่แหละ วันนี้ขอออกจากบ้านจากเจ็ดโมงสิบนาทีเจ็ด เจ็ดโมงสี่นาทีค่ะทุกคน เออ โอเคค่ะ ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะทำทำตามใจและความรู้สึกของตัวเองนะคะ ทุกคนอย่าไปตามอย่าไปทำตามคำพูดและคำแนะนำของคนอื่น ให้เราอะคิดว่าตัวเราอะรู้สึกดีหรือว่าไม่ดี มันอยู่ที่ตัวเราอะทุกคน ถ้าเรากลับไปตรงนั้น แล้วมันรู้สึกไม่ดี มันก็เหมือนเดิมค่ะทุกคน โอ้ ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายๆคนนะคะ <laughs> วันนี้คำคม <laughs> ไปแล้วค่ะ